ค่ะต้องสวดปาฏิโมกข์ทุกวันค่ะเตรียมตัวตอนนี้ค่ะ
แฟชั่นไอแลนด์ สวิสโซเทล สมาคมท่องเที่ยวระยอง สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยอง
ตอนนี้เริ่มไม่รับแล้วค่ะหยุดรับดูดวงมาก็ค่อนข้างนานพอสมควรแล้วค่ะพยายามเคลียร์ของเก่าให้จบแล้วก็พยายามที่แบบว่าฝากผลงานดีๆเอาไว้เพื่อให้คนที่แบบว่า
สวนละไม เดอะมอลล์ ทูฮัสคลีนบายดรแบร์ ทีพาเก้น INFA Layer Issue New Ban Model
ไม่มีที่พึ่งทางใจอะค่ะยัง
AL Mobile
ได้มีท่านยมอยู่ในใจแล้วไม่ลืมท่านยมค่ะ
Power Bank KFC C&Dinner อินทิซอย Nine Can Do ที่
<laughs> เอา
ฟินาเล่
ดาราเนาะโอเคค่ะก
โอลินแฟชั่นแกลเลอ็รี่ครับและนี่คือผู้สนับสนุนจากเวทีของเราในครั้งนี้นะครับ
ในช่วงนี้นะคะครึ่งปีหลังนะคะก็จะมีข่าวเรื่องของการเลิกลากันค่อนข้างเยอะนะคะ
และก็แน่นอนครับว่า การประกวดของเรานะฮะใน
แล้วก็เรื่องของการแต่งงานก็ถือว่า
โอกาสถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการพาสาวๆที่ผ่านเข้ารอบนะครับไปเก็บตัวนะสวนละไมที่จังหวัดระยองพร้อมกับร่วมทำกิจกรรมนะครับ
ค่อนข้างจะครึ่งครึ่งเลยแต่จะมีดาวลูกใหม่ที่แบบว่าดาวดวงใหม่ที่ขึ้นมา เร็วๆนี้นะคะที่แบบว่าอยู่ดีๆมาแบบช็อกวงการแล้วก็มาแบบ ดังเปรี้ยงป้างเลยอะค่ะน่าจะเป็นผู้ชายหนุ่ม
กันที่จังหวัดระยองด้วยนะครับเดี๋ยวสาวๆจะได้แพ็คกระเป๋านะฮะไปที่ระยองกันนะครับซึ่งถือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูแห่งผลไม้ไม่แน่นะฮะอาจจะได้ไปถ่ายแบบไป
หน้าหวานๆค่ะ
present ผลไม้ไทยที่จังหวัดระยองก็เป็นได้นะฮะ
ก็ ข่าวออกเรียบร้อยแล้วเนาะที่ปายบอกผู้หญิงผมสั้นใช่ไหมคะเออใช่ค่ะก็เรียบร้อยแล้ว
และก็หลังจากนั้นครับในวันที่ 20 มิถุนายน 2565 จะเป็นการประกวดนะฮะรอบ
ก็ตามที่คิดไว้ค่ะได้
prelim ครับ
แต่คิดว่าน่าจะมีอีกหลายคู่นะที่ปายคิด <laughs> ค่ะ
และเราจะประกวดในรอบตัดสินนั่นก็คือวันที่ 21 มิถุนายน 2565 ณ
ใช่ ค่ะ
โรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพครับ ก็ท่านผู้มีเกียรตินะฮะรวมถึงผู้ชมทุกท่านสามารถไปร่วมให้กำลังใจพวกเธอได้
อีกคู่หนึ่งใช่ไหมคะว่ายังไงปายคิดว่าน่าจะยัง
แล้วก็ระหว่างนี้นะครับก็อย่าลืมครับ
ไม่แต่งปีนี้แต่น่าจะสิ้นปีน่าจะมีข่าวดีประกาศคร่าวๆแล้วไปว่านะ
กดติดตามนะฮะกับเพจ Facebook ของเราด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้พลาด
ค่ะแต่ไม่ได้สนิทกับส่วนตัวนะคะเลย
ข่าวคราวความเคลื่อนไหวนั่นก็คือ Miss Super Idol Thailand หรือว่า
ไม่ทราบว่า ยังไง
Miss Super Idol 2022 ครับเวทีประกวดเพื่อเฟ้นหาสุดยอดนางแบบนะฮะแห่งปี
ค่ะ ค่ะ
2022 ในปีนี้ครับ
ส่วนใหญ่หลังจากนี้น่าจะเป็นเรื่องของการเลิกลาหรือการทะเลาะกันมากกว่าค่ะ
สำหรับเวทีของเรานะครับตอนนี้เป็นรอบออดิชั่นนะฮะเผื่อบางท่านที่กำลังเพิ่งจะเข้ามารับชมการถ่ายทอดสด
ใช่ ยังมีอะค่ะ
หรือว่าเพิ่งเดินทางมาถึงณศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์แห่งนี้นะครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับการประกวด
น้อยลงแล้วค่ะน้อยลงมากค่ะ ใช่ ไม่ได้น่ากลัวเหมือน ตอนต้นปี
Miss Super Idol 2022 Model of the World Search ครับ
ค่ะ
กับรอบออดิชั่นนะฮะเพื่อเป็นการเฟ้นหา
ก็ น้อยค่ะน้อยจนเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือเพียงแค่ 10-20% เองจาก 25ครั้งที่แล้ว
สาวงามนะฮะหรือว่าเฟ้นหานางแบบนะครับที่จะร่วมชิงมงกุฎ สายสะพายพร้อมกับของรางวัลรวมมูลค่ากว่า
ค่ะ
1 ล้านบาท ในส่วนของการประกวดนะครับ ผู้ชนะนอกจากจะได้ของรางวัลแล้วเธอยังจะได้สิทธิ์ในการเป็นตัวแทนของสาวไทยนะครับไปร่วมประกวดณเวที Miss Model of the World เวทีประกวดนางแบบระดับโลกณมหานครดูไบ
ครึ่งปีหลังสิ่งที่อยากจะเตือนน่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัยมากกว่าค่ะ ที่อยาก ให้คนไทยได้ ระวังกันมากๆในเรื่องของน้ำ นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำขังน้ำท่วมน้ำนองน้ำทะลัก
ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ ต้องบอกว่าเวทีนี้นะครับเป็นเวทีที่คุณแพนเค้กเขมนิจจามิกร
มาแน่นอนค่ะก็ต้องระวังกันมากๆในเรื่องของการลอกท่อการใช้ชีวิต
เคยคว้ามงกุฎมาครอบครองเมื่อปี
ค่ะ
2004 ครับ ส่วนในปีนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นร่วมให้กำลังใจกันครับว่าใครนะฮะจะเป็น
อะไรนะคะ
สาวงามคนต่อไปเป็นตัวแท นางแบบไทยคนต่อไป
โดยส่วนตัวเองอ่ะยังไม่เคยเจอประชิด
นะครับที่จะไปสร้าง ประวัติศาสตร์และก็ปรากฏการณ์บนเวทีระดับโลกเหล่านี้อีกครับและนอกจาก
เหมือนสมัยก่อนคือแต่ก่อนนี่คือแบบว่า
3 รางวัลหลักแล้วเนี่ยนะครับ
มาแล้วคือทานข้าวอะค่ะ
เรายังมีรางวัล Miss Talent
ก็จะโดนเลยทันทีก็ทานข้าวไม่ได้ต้องย้ายร้านอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่า
และก็ Miss Content มาด้วยครับ อย่างที่บอกว่า ไม่ได้เหมือนเฉพาะนางแบบนะครับ
ไม่ค่อยเจอแล้วไปก็ไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีผลกระทบเท่าไหร่
เราจะต้องหาคนที่จะมาเป็น ไอดอลด้วย ต้องใช้สื่อโซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ แล้วก็ร่วมสร้างคอนเทนต์ดีๆไปด้วยกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
ช่วงนี้ท่านยมบอกให้หยุดก่อนค่ะไว้รอปังอีกทีหนึ่งก่อนบวชเลยค่ะน่าจะงวดนั้นน่าจะได้อยู่
เรามีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากนะฮะบนโลกออนไลน์ ล้วนแล้วแต่นะฮะช่วยในการส่งเสริมและก็ผลักดันประชาสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยครับ
รองวดนั้นดีกว่าค่ะเพราะว่าจะขอให้ท่านยมสุดให้ครั้งสุดท้ายค่ะเพราะตอนนั้นแบบว่าก็ได้กันไปเยอะแล้วเนาะ
เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไป ร่วมพูดคุยกับท่านคณะกรรมการ
พักหน่อย
กันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับท่านได้ทำการ
ค่ะ อะไรนะคะขอโทษนะ
ให้คะแนนกับผู้เข้าประกวดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
อะไรนะคะ
มีวิธีจัดการกับคอมเมนต์ลบๆยังไงบ้าง
คอมเมนต์ลบๆอย่างแรกคือไม่สนใจ
ขออนุญาตเรียนถามทางด้านคุณหมูกรุณานันโสดาบ้างนะครับผม
<laughs> อย่างที่สองก็คือใครจะพูดอะไรปล่อยไปเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาให้ใครเข้าใจผิดค่ะก็
ท่านเป็น CEO สื่อผู้หญิงวัยรุ่นทั้งคู่ครับ เชิญครับผม
ต้องยอมรับบางที
ดังนี้ครับไมค์
ใช่
โอเคครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะน้องๆผู้เข้าประกวดขึ้นมาบนด้านบนเวทีเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ค่ะ เอาตรงๆว่าไม่เลยเพราะว่า บางครั้งคนที
อยากให้พูดถึงความรู้สึกหรือว่าเกณฑ์ของคุณหมูเองเนี่ยในการในเรื่องของ
่เข้ามาคอมเมนต์น่ะยังเข้าใจผิดเลยว่าหมอปลายหรือหมอปลา
อยากเน้นในส่วนที่แบบไหน
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ฮอตด้วย
โอ้ยหมอปลาตลอดเลยค่ะตอนนี้คือหนูเป็นหมอปลาแล้ว
ครับ
ก็ไม่ได้ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเข้าใจผิด
ก็ยังมีคนเข้าใจผิดค่ะใช่
ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ยังเข้าใจผิด
ก็ยังผิดอยู่ค่ะก็
ครับ
รู้พอพี่คลิกเราโดนด่าเยอะขึ้นไหมคะ
ถามว่าโดนด่าเยอะขึ้นไหมเขาก็จำได้ว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าก็เจอหน้าก็เรียกหมอปลาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่อะค่ะ
ก็คือน้องๆไม่ได้พกความฝันมาอย่างเดียวแต่ในการตอบคำถามทุกครั้งเนี่ยเขาจะมีอะไรที่ทำให้เราฟังแล้วรู้สึกได้พลังบวกได้สิ่งดีๆกลับไปบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ โอเคเนาะ ค่ะ จริงๆอะเห็นแบบสวยๆเยอะมากเลยออร่าพุ่งมาเต็มเลยนะคะก็แอบเล็งไว้หลายคนเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
ไม่ยังไม่กล้าบอกว่าเบอร์ไหนแต่คิดว่าที่เล็งไว้น่ะน่าจะได้เข้ารอบหลายอยู่ ได้ค่ะ
ครับผม
สักนิดได้ไหมที่แบบจะคว้ามงในเวทีเนี้ยแบบเลขน้อยๆหรือมาก
นี่นะฮะนี่คือข้อคิดดีๆนะฮะสาวๆได้ฟังอยู่ใช่ไหมครับฝากให้กำลังใจพวกเธอหน่อยครับอีกสักครู่จะได้ทราบแล้วว่าจะผ่านเป็นผู้เข้ารอบหรือเปล่าฮะ
มีคนหนึ่ง น่าจะอายุน้อยหน่อย จำเบอร์ไม่ได้น่าจะ 20 กว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักเลยอ่ะ ใช่ก็เห็นแล้วว่าคนนั้นอ่ะน่าจะหนึ่งในสามแน่นอนใช่ค่ะ